เราขอขวดของเราขอควายเข้านาทำไงนะ
อืม
ก็เอ้ยก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเออ ตบมือ ก็เอ้ยก็ไก่และก็ไก่อยู่ในเราก็ขวดของเราก็ควายสวัสดีครับวัน ก็เอ้ยก็ไก่ก็ไก่อยู่ในเราก็ขวดของเราก็ควายเข้านาก็คนขึ้นข้างคอละข้างข้างฟ้างองูใจกะเอากะกะให้มามีลูกกะกะให้มี ให้มี อุ้ยหล่อไหม หล่อไหมครับ หล่อไหมครับ อัจฉะ หล่อไหมครับอันหนึ่งสองสามใส่นี่ให้ผมนี่ หนึ่งสองสาม ยังไงหนึ่งสองสามไง นักธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจใช่ไหม นักธุรกิจทำยังไงนักธุรกิจอ่ะ เป็นนักธุรกิจทำยังไงข้างข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดี ตบมือ เอาให้มามีด้วยให้มามีด้วย ให้มีก่อนให้มามีก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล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  น้ำเพชรฮัลโหลอะไร ฮัลโหล อยู่ไหนอะลูก ฮะ ฮะ ทำนี้ก่อนสวัสดีครับนุ่นนุ่นสวัสดีครับ อ่าก็เออตบมือตบมือ นู่นหันไปทางนู้นสิ